U ทู T มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ ร่วมกับโครงการ การส่งเสริมศักยภาพด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากวัตถุดิบในชุมชน และเว็บแอปพลิเคชัน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันของผู้ประกอบการ ในพื้นที่ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่การเกษตรทั้งหมด แปดพันห้าร้อย ไร่ อาชีพของคนในชุมชนนั้นส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร ทำไร่ ทำนา เลี้ยงไก่ และยังมีอีกหนึ่งกลุ่มอาชีพที่กำลังเป็นที่สนใจของคนในชุมชน นั่นก็คือการเลี้ยงแมลง จิ้งหรีด และจิ้งโกร่ง จากกระบวนการทำงานที่ร่วมมือกับทางเทศบาลตำบลห้วยทราย เครือข่ายกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และชาวบ้านในตำบลห้วยทราย ร่วมกันพัฒนาและหาประเด็นปัญหานำมาพัฒนาต่อยอด และด้วยทรัพยากรที่มี เราได้รับความร่วมมือจากทางคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เอกสิทธิ์จงเจริญลักษณ์ ร่วมกันปรึกษา วางแผน และพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์ วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับตัววัตถุดิบและทรัพยากรในชุมชนได้ โดยมีการนำตัวไข่ไก่และแมลงมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ซุปไข่ผงพร้อมทาน และเส้นก๋วยเตี๋ยวเสริมโปรตีนจากแมลง ด้วยการทำงานของทีมงานผู้รับจ้างงาน ความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งตัวผู้รับจ้างงาน เทศบาลตำบลห้วยทราย เครือข่ายกลุ่มวิสาหกิจชุมชน การทำงานทั้งภาครัฐและเอกชน ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อชุมชน มีการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างองค์ความรู้ใหม่ และพัฒนาสร้างเป็นเครือข่ายชุมชนที่ยั่งยืนในอนาคตต่อไป ในการทำงานทั้งหมดนี้ เราได้มีการเตรียมความพร้อมให้กับกลุ่มชาวบ้านในชุมชน ในการแปรรูปวัตถุดิบและหลักการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์ การขอรับรอง จี เอ็ม พี ในการผลิต และการสร้างช่องทางในการติดต่อสื่อสาร แลกเปลี่ยนข้อมูล และจัดจำหน่ายสินค้าของคนในชุมชนต่อไปในภายภาคหน้า
จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้ผู้ปฏิบัติงานและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ได้เรียนรู้ถึงปัญหาการวิเคราะห์ปัญหา เพื่อนำมาสู่การพัฒนาในชุมชน ตลอดจนการดำเนินงานร่วมกันระหว่างชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ นำไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมานั้น จะสามารถนำไปพัฒนาให้เกิดอาชีพที่ยั่งยืนในชุมชน และขยายผลสู่ชุมชนอื่นๆในอนาคตได้ค่ะ